การออกแบบเลื่อนโฉมใหม่
ไปเลย
ว้าวเลื่อนนั่นเจ๋งที่สุดเลยใช่ไหมล่ะครับ
ไม่จริง เลื่อนของพวกเราดีกว่าเป็นร้อยเท่า หรือไม่ใช่
เลื่อนของพวกเราเคยเจ๋งมากนะแต่พอมีเลื่อนใหม่ๆมาเลื่อนของเราก็เทียบไม่ติด
นั่นสิเลื่อนของเราขับยากนิดนึงด้วย
จริงด้วยสิ
รู้แล้ว เรามาสร้างเลื่อนโฉมใหม่กันดีมาก ฮะเราทำได้เหรอ
มันจะยากไหมเนอะ
นั่นถ้วยรางวัลที่เราชนะการประกวดสิ่งประดิษฐ์นี่
ใช่แล้วสิ่งประดิษฐ์ของเราชนะอันดับหนึ่งมาเหอะฉันว่าเราออกแบบเลื่อนโฉมใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้
ออกแบบใหม่เหรอ
แปลว่าอะไรนะ
ออกแบบใหม่แปลว่ามีการเปลี่ยนรูปร่างหรือสีของสิ่งของต่างๆให้ดูดียิ่งขึ้นและใช้งานง่ายขึ้น
งั้นก็แปลว่าเลื่อนเครื่องยนต์ไอพ่นที่เราสร้างจะดูดีขึ้นและวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยการออกแบบใหม่
ใช่แล้ว
โอเคเยี่ยมมาออกแบบเลื่อนเครื่องยนต์ไอพ่นแบบใหม่กันเถอะ
สุดยอดเลยแต่ทุกคนเรารู้ไหมว่าออกแบบใหม่ยังไงจะเริ่มต้นจากตรงไหน
เอ็ดดี้
พวกเราต้องเพิ่มหรือลดหรือเปลี่ยนอะไรบางอย่างไหมนะ
เอ็ดดี้ นายพูดเรื่องอะไรอยู่เหรอ
อ๋อ หลักการแห่งการประดิษฐ์นะสิ่งประดิษฐ์ทุกอย่างถูกสร้างขึ้นจากการเพิ่มการลดและการเปลี่ยนสิ่งต่างๆเช่นขนาดหรือรูปร่าง
การเพิ่มการลดและการเปลี่ยนเหรอ
ฉันคิดเรื่องพวกนั้นอยู่เพราะจะเอามาใช้ในการออกแบบใหม่เอาล่ะพวกเรามาช่วยกันคิดไอเดียให้เสร็จทันพรุ่งนี้นะ
ฟังดูเข้าท่า
<laughs> ขอต้อนรับสู่ห้องทำงานของเอ็ดดี้ขอต้อนรับ
ว้าวนั่นคือเลื่อนเครื่องยนต์ไอพ่นที่เราสร้างด้วยกันนี่
ใช่แล้วด้วยภาพนี้พวกเราสามารถเพิ่มลดและเปลี่ยนสิ่งต่างๆได้เปลี่ยนรูปร่างและสีของมันได้ด้วยใครมีไอเดียออกแบบดีๆไหม
ฉันคิดว่าจะเพิ่มส่วนประกอบของรถยนต์เข้าไปทำให้ดูคล้ายรถยนต์มากขึ้น
คล้ายรถยนต์เหรอ
ใช่ฮะ เราสามารถเปลี่ยนรูปร่างให้มีสองที่นั่งและน่าจะดีกว่าถ้าใบมีดของเลื่อนขยับซ้ายขวาได้
อ๋อ นายหมายถึงทำให้คล้ายล้อรถยนต์ที่เปลี่ยนทิศทางได้ง่าย
ฉันอยากเอาเครื่องยนต์ไอพ่นด้านหลังเลื่อนออกไปจัง มันใหญ่แล้วก็หนักเกินไป
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีเครื่องยนต์ล้อจะขยับไปไหนไม่ได้
เอ็ดดี้เราทำเครื่องยนต์ไอพ่นเล็กลงแต่เครื่องยนต์แรงขึ้นได้ไหม
ไหนดูสิ
ว้าวมันดูเจ๋งขึ้นเยอะเลย
คิดว่ายังไงถ้าทำให้มันวิ่งเร็วขึ้นโดยการปรับรูปร่างให้เพรียวลงล่ะ
ฉันคิดว่ามันต้องเปลี่ยนสีด้วยนะทำไมไม่ทาสีสว่างๆจะได้ดูโดดเด่นตอนอยู่บนหิมะล่ะ
ครั้ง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 
แบบเลื่อนโฉมใหม่ของเราสำเร็จแล้ว
ว้าวเจ๋งไปเลยฉันอยากขับมันแล้วล่ะ
<laughs> ที่เหลือก็แค่สร้างมัน
ครั้งครั้ง
เรามาสร้างมันด้วยกัน
ใช่
โอเค
ว้าวมันเจ๋งไปเลย
ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะ
ดี
ใจที่ได้เจอเหมือนกันครับกรรมการฮิปโปฉันรอดูว่าพวกเธอเปลี่ยนและปรับปรุงเลื่อนเครื่องยนต์ไอพ่นยังไง
เฮ้ยดูนั่นสิ
ขอแนะนำให้รู้จักกับเลื่อนเครื่องยนต์ไอพ่นโฉมใหม่ของพวกเรา
ว้าวสุดยอด
เจ๋งไปเลย
การทดลองกำลังจะเริ่มแล้วทุกคนไปขึ้นเรือเหาะกันได้เลย
โพโรโรครองขับรถปลอดภัยนะ
รับทราบท่านกรรมการฮิปโป
ครับ
เตรียมพร้อมนะทุกคนการทดลองขับเลื่อนเครื่องยนต์ไอพ่นกำลังจะเริ่มแล้ว
พร้อมไปกันเลย
โรโรข้างหน้ามีโค้งอันตราย
ไม่ต้องห่วงเอ็ดดี้
นายทำได้ดีมากโรโรโอ้ระวังมีหิมะกองมาเริ่มข้างหน้านาย
ว้าว
โรโรข้างหน้ามีทางน้ำแข็งตีลังกาเร่ง speed เร็ว
ทราบแล้วเอ็ดดี้พร้อมไหมครอง ว้าว
ว้าวเย้เย้
โอ้โอ้ย มืดจังฉันมองไม่เห็นเลยคลอง ขอบใจนะคลอง
พวกนายทำได้เยี่ยมมาก
เก่งมาก
ไม่น่าเชื่อเลย
เย้สำเร็จแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลย
เท่จริงๆเลย
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆพวกเธอสร้างแบบเลื่อนที่สุดยอดยังไงกันเนี่ย
เราช่วยกันคิดและปรับปรุงเลื่อนเครื่องยนต์ไอพ่นโฉมเก่าและออกแบบขึ้นมาใหม่ครับ ออกแบบเหรอแปลว่าอะไรนะ
การออกแบบคือการปรับปรุงส่วนที่ติดขัด ทำให้มันสะดวกสบายเพื่อจะเปลี่ยนแปลงสิ่งของและสิ่งต่างๆรอบตัวเราให้ดูสวยและใช้งานง่ายยังไงล่ะ
โอ้ นั่นมันเจ๋งมากเลย
ยินดีด้วย การออกแบบเลื่อนเครื่องยนต์ไอพ่นโฉมใหม่น่าประทับใจมากเร็วเข้ารีบไปลงทะเบียนการออกแบบของพวกเธอเร็วครับ
ครับ นี่พวกนาย ฉันมีเรื่องจะขอความช่วยเหลือช่วยสร้างเลื่อนที่สุดยอดเหมือนพวกนายได้ไหมนะ
น่าจะได้
ขอฉันด้วยสิ
ขอฉันด้วยขอฉันด้วยคนนะ
โอเคไม่มีปัญหา
เย้
เย้
เอาล่ะใครอยากได้เลื่อนเครื่องยนต์ไอพ่นโฉมใหม่มาเข้าแถวกันเลย
ฉันก่อน
ไม่ก่อนสิ
ดูเหมือนพวกเรากำลังจะยุ่งแล้วสิ
แน่นอนสิ